สวัสดีครับ วันนี้ นะครับเราจะมา รีวิว ตัว Ronin นะฮะ Walnut เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ คอลเลกชันปี 2016 นะฮะ รุ่นนี้เขาบอกว่า ได้แรงบันดาลใจมาทำมาจาก เขาเรียกไงด้ามดาบ ซามูไรคาตานะนะฮะ ตัวเคส Ronin ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวรุ่น high-end ของ Element Case เขาเลยนะครับ ตัว <coughs> เคสนะครับ ตัวชิ้นนี้รุ่นนี้เนี่ย ข้างหลังตรงนี้ฝาหลังตรงนี้จะเป็นหนังนะฮะ ส่วนตรงนี้จะเป็น ขอบไม้นะฮะใช้วิธีการ CNC ขึ้นรูปมานะฮะ การเขาเรียกอะไรนะเอาไม้เป็นแท่งแล้วก็ ใช้เครื่อง CNC ที่มันเป็นการสลักให้มันเป็นชิ้นๆออกมานะฮะ ส่วนขอบๆจะเป็นโลหะนะฮะ สีเงาๆนะฮะ สีทองนะฮะ รุ่นนี้ต้องใช้ขันน็อตนะฮะ มีทั้งหมด 4 จุดนะครับ หัวบนล่างนะครับ เดี๋ยวจะแกะมาให้ดูนะฮะ ก็เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะมีตัวเคสนะครับ แล้วเราก็เปิดอีกชั้นหนึ่งนะฮะ จะมีของแถมนะฮะ ก็เปิดมานะครับ เราก็จะเจอซองที่ใส่ เป็นหนังกลับนะฮะ จะมีไขควงนะฮะ แล้วก็ ข้างในก็จะมีพวก จุดแมนนวลในการว่า จะเปิดตัวเคสมีขันน็อตตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็ น็อตตัว น็อตสำรองนะฮะ อันนี้ เปิดดูทีละจุดครับ อันนี้หนึ่งอันที่สอง อันนี้เป็นซอง ใส่โทรศัพท์นะครับ พร้อมเคส เป็นแม่เหล็กดูด นะฮะ ดึงนี่ออก ก็โทรศัพท์ เสียบ นั่นอยู่นะ นั่นพอสมควรเลย เดี๋ยวเรามา ประกอบเข้าเครื่องโทรศัพท์ดูใส่ ไขควงมันจะ มี ทั้งหมด2ฝั่งนะฮะ สายตาผมไม่ดีหรือว่าอ๋อ น็อตรุ่นนี้จะยาวกว่ารุ่นก่อนๆด้วยนะครับ ตัวไขควง มันค่อนข้างสั้นเนาะ แกะยากนิดนึง โอเค ก็ สามารถ ผมว่าน่าจะใช้เป็น bumper ก็ได้นะครับหรือจะ ใส่เป็นแบบมี bumper ก็ได้นะครับไม่ใส่ฝาหลังก็ได้นะครับ โอเครู้เรื่องแล้ว ก็ จริงๆชุดชิ้นบนนี่ ไม่ต้องถอดก็ได้นะ เนี่ยถอดน็อต3ตัว อย่างเงี้ยแล้วก็ ประกอบเครื่อง โอ้ เอา โอเค โอเค ครับดันให้ลง อันนี้คือแบบ สวยดี นะครับแล้วก็แบบถ้าเป็นฝาหนังก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ <coughs> ทีนี้ ใส่ซอง โอเคซองสวยมากแต่ ผมมีความรู้สึกว่าซองมันใหญ่พอสมควรเลย นะฮะทีนี้ feeling เนี่ย เวลากดปุ่มเนี่ยก็กดง่ายดีครับ นี่คือ feeling ของตัวไม้ผมว่าให้ความรู้สึกเหมือนไม้จริงมันคือไม้จริงๆอ่ะแต่ก็คือแบบจับแล้วแบบ รู้สึกดีอ่ะมันไม่ได้เป็นไม้แบบบนโต๊ะที่แบบ ผ่านการเคลือบอะไรสักอย่างมานะฮะ ก็วัสดุตรงโลหะก็ จับแล้วคือมันดูหรูมากเลยนะครับ นะฮะ ก็ ประมาณรีวิวให้ดูกันว่าเผื่อใครสนใจสั่งซื้อได้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ